สวัสดีทุกท่านนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ช่วยกดติดตามกดหัวใจนะคะ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานนะคะ เราจะได้บุญไปด้วยกันนะคะ วันนี้เทวีนคราชจะพาไหว้เจ้าที่เจ้าบ้าน หรือห้องเช่านะคะที่เราพักอาศัยอยู่นะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมคือผลไม้มงคล 9 อย่างนะคะ ดอกไม้ 5 คู่ก็คือ 10 ดอกนั่นเองค่ะ ถ้าไม่มีก็เป็นพวงมาลัยดาวเรือง 1 พวงก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำ5 ขวดนะคะ ธูปนะคะ 5 ดอกนะคะ แล้วก็เทียน 5 เล่มนะคะ ผ้าขาวนะคะ 1 ผืน วันที่เราจะสามารถทำได้คือทุกวันเสาร์และวันอังคารเวลาเที่ยงตรงเท่านั้นนะคะ ตั้งนาฬิกาไว้เลยนะคะ หันหน้านะคะ เข้าไปทางประตูนะคะ เราก็ปูผ้าขาวนะคะ ลงในพื้นเลยตรงกลางบ้านเลยนะคะ เทวีจะมีข้อแนะนำนะคะ ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ